ร้องตั้งแต่สมัยออกอัลบั้มเยื่อไม้ เมื่อปีประมาณ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สามสิบ แถวๆนั้นนะคะ ต้นฉบับคือคุณอาหลวงทองทองลั่นทม วันนี้ได้ร้องกับ วงดนตรีที่เป็นเรียกว่า ของแท้ <laughs> ค่ะ สุนทราภรณ์ วงสุนทราภรณ์นะคะ ก็ เรียกว่าร้องอย่างมีความสุขมากๆเลย ขอบพระคุณค่ะ วันนี้เล็ก ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะ ปกติแล้ว เวลามีคอนเสิร์ตก็จะรับดอกไม้ประมาณสองชั่วโมง ขอบพระคุณค่ะ แต่วันนี้รับสองชั่วโมงไม่ได้เพราะว่าค่ะ สี่ชั่วโมงเลยเหรอคะ นั่งรถค่ะ เพราะว่าจะต้องวิ่งไปอีกงานหนึ่ง ต้องใส่เกียร์แบบว่า เต็มที่ ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ อ่า มีแฟนเพลงเก่าๆมา ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ตัวน้อยลงมาก ขอบคุณ ขอบพระคุณค่ะ สมัยก่อน เล็กก็คิดถึงค่ะ หลายๆท่านบอกว่าคิดถึง เล็กก็คิดถึงเนาะ ไม่ได้ร้องที่นี่ เมื่อก่อนร้องที่นี่ตั้งแต่เป็นเสรีเซ็นเตอร์นะ ร้องอยู่ประมาณ สิบหก ปี แล้วก็เว้นไปประมาณ สิบสาม ปีเนี่ย เพิ่งกลับมาเนี่ยค่ะ <laughs> ค่ะ คิดถึงมากๆเลย คิดถึงตรงนี้นะคะ คิดถึงแฟนเพลง ที่อยู่ที่นี่แถวนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ <laughs> ถ่ายรูปอีกสองชั่วโมง จัดไปค่ะ ค่ะ ค่ะ <laughs> ไม่รู้จะหันข้างไหนดี ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ถ่ายไม่สวย ไม่สวยก็ลบทิ้งนะ ค่ะ คือ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นแบบต้องอนุรักษ์แล้ว รุ่นกึ่งกึ่ง original แล้วนะคะ มีน้องๆรุ่นใหม่ๆมากันเยอะเลยค่ะ ขออนุญาต อ่าร้องเพลงให้ฟังต่อนะ เพราะว่า จริงๆแล้วอยากใช้เวลาอยู่ที่นี่นานๆ อ้าวเล็กถืออันนี้ไว้ด้วย <laughs> อยากใช้เวลาอยู่ที่นี่นานๆ แต่ว่าที่บอกนะคะว่าต้องวิ่งไปอีกที่หนึ่ง เป็นงานเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่สิบนะคะ ขออนุญาต